สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเด้อครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีเมืองไทย วันนี้สวัสดีเมืองไทย พาคุณผู้ชมนั่งเรือข้ามเกาะลัดเลาะเกลียวคลื่น เพื่อไปตื่นตาตื่นใจกับความสวยงามของเกาะยาวน้อย ซึ่งตั้งอยู่ในทะเลอันดามัน เขตน่านน้ำจังหวัดพังงาค่ะ ความงดงามและความสมบูรณ์ของธรรมชาติในแถบนี้ เป็นสิ่งที่ดึงดูดใจให้ผู้คนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ หันมาใช้ชีวิตอยู่บนเกาะยาวน้อยเป็นจำนวนมาก จนทำให้สภาพแวดล้อมที่เคยอุดมสมบูรณ์ตามธรรมชาติเปลี่ยนไปจากเดิมมากเลยค่ะ ชาวเกาะยาวน้อยจึงได้รวมกลุ่มกันจัดตั้งชมรมท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เกาะยาวน้อยขึ้นมา เพื่อวางแผนและป้องกันการทำลายทรัพยากร และวัฒนธรรมของชุมชนเกาะยาวน้อย รวมไปถึงการกระจายรายได้ให้กับชุมชน และเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในเกาะยาวน้อยอีกด้วยค่ะ และสำหรับบ้านพักก็มีหลายลักษณะให้เลือกเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะ จะได้สัมผัสกับวิถีชีวิตชาวบ้านแบบใกล้ชิด เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว เขาก็ยังมีกิจกรรมอีกเยอะแยะมากมาย ให้ได้ไปเยี่ยมชมกันอีกด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มทอผ้าบาติก ซึ่งแต่ละผืนมีความละเอียดสวยงาม และก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวตามแบบฉบับของเกาะยาวน้อยเขาละค่ะ อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์จากกะลามะพร้าว ซึ่งทุกชิ้นงานจะแฝงไว้ด้วยไอเดียเก๋ๆและมีความประณีตมากๆค่ะ แต่แหมมาทะเลทั้งที ชาวเกาะยาวน้อยเขาจึงจัดสรรอาหารทะเลสดๆไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยว ให้ได้ลองลิ้มชิมรสกันอย่างจุใจ หน้าร้อนนี้น้ำทะเลใสๆกับน้ำใจงามๆของชาวเกาะยาวน้อย รอต้อนรับคุณผู้ชมอยู่ค่ะ สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เที่ยวไทยให้สนุก เติมความสุขให้ชีวิต